ศิษย์น้องข้าน่ะเป็นวายร้ายนะ ตอนที่หก นี่มันอะไรกัน นี่คือความทรงจำของข้างั้นหรือ คนที่เพิกเฉยต่อกฎเช่นนี้ไม่ควรเข้าร่วมนิกายของพวกเรา ท่านคิดเช่นนั้นหรือไม่ ศิษย์พี่ เออศิษย์น้องพูดถูกแล้ว เฮ้ไม่ใช่ว่าเธอควรจะช่วยเขาหรอกเหรอ หากความทรงจำเหล่านั้นเป็นของจริง ข้าก็ไม่ควรปล่อยให้เขาเข้าร่วมนิกายของพวกเราเป็นอันขาด ฮะเฮ้ย เพื่อนตัวน้อย เจ้าจะยอมแพ้ที่นี่ไม่ได้ เฮ้เฮ้ยข้ารู้นะเจ้าคิดจะทำอะไร เออข้าจะไม่ผ่านการทดสอบอย่างนั้นเหรอ ข้ายังไม่ได้ล้างแค้นและยังไม่ได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่เลย ข้าจะยอมแพ้ที่นี่ไม่ได้ เฮ้ ด้วยความสามารถของชายชราผู้นี้ สามารถช่วยเจ้าได้เพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น และเนื่องจากผู้คนมากมายจับตาดูพวกเราอยู่ ข้ายิ่งทำอะไรลำบากขึ้น แต่สิ่งที่แสดงให้เห็นในวันนี้ แม้ว่าเจ้าจะเป็นบุตรแห่งโชคชะตา แต่ไม่ได้แปลว่าเจ้าจะโชคดีเสมอไป ทำไมพวกเราไม่ถอยกลับไปตั้งหลักก่อนล่ะ มีคนบางคนต้องการไม่ให้ข้าเข้าร่วมนิกาย แต่ถึงอย่างไรข้าจะต้องเข้าร่วมกับมันให้ได้ ผู้อาวุโสชิ หากข้าล้มเหลวในวันนี้ แปลว่าเราล้มเหลวด้วยกัน อย่างไรก็ตามท่านต้องช่วยข้า เฮ้ย ข้าจะช่วยเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย แต่เจ้าจะต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้ให้ได้ เฮ้ย ฮะทำท่าทางแบบนั้น นางคิดจะทำอะไรกันแน่นะ หากตัวเอกเย่เฉินล้มเหลวในการเข้าร่วมนิกาย จะเกิดอะไรขึ้นกับบทบาทของฉันล่ะ เย่เฉินจะต้องผ่านการทดสอบ ต้องผ่านการทดสอบเท่านั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะต้องหยุดนางเอาไว้ให้ได้ นี่ศิษย์น้องกัว เฮ้ เอ็มท่านกำลังทำอะไรอยู่น่ะศิษย์พี่ ให้ตายเถอะฉันกอดเธอแบบนี้ ฉันจะอธิบายยังไงล่ะทีเนี้ย ศิษย์น้องข้ารักเจ้ามากมาเป็นของข้าเถอะ ไม่ได้ไม่ได้ เขาเป็นศิษย์น้องของเจ้านะเจ้าจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ เฮ้ยอย่าเป็นผู้ชายขี้ขลาดสิ เจ้ามันก็เป็นแค่สัตว์ร้าย เจ้าน่ะเติบโตมาพร้อมกับนาง อย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาดเลยนะ ปล่อยนะศิษย์พี่ ทุกคนกำลังมองเราอยู่ โอ้พวกเขาสองคนมีความสัมพันธ์แบบนี้เองเหรอ นี่ขนาดทุกคนกำลังแข่งอยู่นะ พวกเขากับพอดรักกันกันว่าแสกๆแบบนี้ ช่างเป็นผู้ชายที่กล้าหาญจริง เฮ้เฮ้ยนี่ ๆเออ ศิษย์พี่ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ศิษย์น้องกัว ปล่อยให้ศิษย์พี่คนนี้เป็นคนลงมือแทนเจ้าเอง <laughs> เฮ้ เป็นไปได้หรือไม่ว่าศิษย์พี่กลัวว่าข้าจะถูกเปิดเผยในการจัดการเย่เฉิน เลยต้องการจะปกป้องข้า เฮ้ยแม่สาวน้อย นี่มันบทบาทของข้านะ อย่ามาแย่งเงินสิ เจ้ากำลังสร้างปัญหาให้กับข้าอยู่นะเจ้ารู้ไหม
เฮ้ดูนั่นสิ เย่เฉินกำลังจะทำลายสถิติแล้ว
เออ
เฮ้เกิดอะไรขึ้นนะทำไมจู่ๆก็ถึงพุ่งชนกำแพงล่ะ
เฮ้มันเป็นเหมือนในความทรงจำเขาทำลายสถิติสูงสุดของศิษย์พี่ การที่เขาทำแบบนี้ได้ เขาต้องมีแผนสำรองแน่ๆ ดูเหมือนว่าข้าจะประเมินเขาต่ำไป ว้าตามที่คาดไว้เลย ถึงแม้ว่าการทดสอบจะเกิดเรื่องวุ่นวาย แต่มันก็ไม่มีผลกับตัวเอกหรอกนะ <laughs> ฮ่าฮ่าข้ายังคาดหวังอยู่นะว่าบทบาทจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ข้าจะได้กลับบ้านแล้วสินะ
หลินเซียว
ฮะ
ความอัปยศในวันนี้ที่ข้าได้รับข้าจะคืนให้กับเจ้าเป็นพันเท่าหมื่นเท่าเลยคอยดู